สวัสดีทุกท่านนะครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ กับช่อง m s a Channel Android ของเรานะครับ เจอกันเป็นประจำในช่วงเวลาเย็นๆแบบนี้ของทุกวัน เราจะมาพร้อมกับข่าวสารแล้วก็โปรโมชั่นของมือถือนะครับ ซึ่งก็จะเป็นมือถือในฝั่งของ Android ทุกรุ่นทุกแบรนด์ ถ้าท่านกำลังอยากจะซื้อมือถือมาใช้งานในช่วงนี้นะครับ แล้วอยากจะเช็คราคาอยากจะเปรียบเทียบราคาก่อนที่จะซื้อ ไม่ว่าจะเป็นการซื้อพร้อมโปรเน็ตนะครับหรือว่าซื้อแบบไม่ติดโปร ก็สามารถมากดติดตามช่องของเราไว้ได้นะครับ ซึ่งก็จะมีโปรใหม่ๆสำหรับมือถือ Android ทุกรุ่นมาอัปเดตแบบนี้ทุกเดือน รวมไปถึงก็ยังมีการนำมือถือ Android รุ่นต่างๆ ทั้งรุ่นเก่าแล้วก็รุ่นใหม่มาแกะกล่องรีวิวให้ดูกันด้วยสำหรับคลิปวันนี้เราจะมาดูการลดราคาใหม่ล่าสุดนะครับของมือถือแบรนด์ Samsung สำหรับ Samsung Galaxy A25 5G นะครับเป็นราคาเดือนใหม่เดือนพฤศจิกายน เดี๋ยวลองมาดูกันนะครับว่าล่าสุดลดราคาเหลือเท่าไหร่สำหรับมือถือรุ่นนี้ ซึ่งในเรื่องของสเปคนะครับ Samsung Galaxy A25 5G รุ่นนี้ก็จะมาพร้อมกับหน้าจอ 6.5 นิ้วนะครับ จอภาพเป็นจอแบบ Super AMOLED 24 บิต ความละเอียดเป็นแบบ Full HD Plus กล้องหลังให้มา 3 ตัวนะครับ ความละเอียดอยู่ที่ 50 ล้านพิกเซล กล้องหลัง 3 ตัวก็จะประกอบไปด้วยเลนส์ wide เลนส์ ultra wide แล้วก็เลนส์ macro ส่วนกล้องหน้าให้ความละเอียดมาถึง 13 ล้านพิกเซล ชิปการประมวลผลรุ่นนี้เป็นชิป Samsung Exynos 1280 Octa Core ความเร็ว 2.4 GHz มาพร้อมกับระบบปฏิบัติการ Android เวอร์ชัน14 นะครับ ครอบทับด้วย One UI เวอร์ชัน6.0 สำหรับหน่วยความจำนะครับ แรมให้มาถึง8 GB ROM หรือว่าความจุก็ให้มา 256 GB แบตเตอรี่ 5,000 มิลลิแอมป์นะครับ รองรับการชาร์จไวได้ถึง 25 วัตต์ มือถือรุ่นนี้มีการเปิดตัวครั้งแรกเมื่อวันที่ 5 มกราคมปี 2024 นะครับ มีให้เลือก 2 สีก็คือสีดำแล้วก็สีฟ้าอ่อนนะครับ นี่เป็นข้อมูลสเปคโดยรวมของ Samsung Galaxy A25 5G รุ่นนี้นะครับ ส่วนในเรื่องของราคาก็จะมีมาให้ดูเหมือนเดิมนะครับ มีทั้งราคาเครื่องเปล่า แล้วก็พร้อมโปรเน็ตบอกเลยว่าน่าสนใจทั้ง 2 แบบนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูกันที่ราคาเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรกันก่อนนะครับสำหรับ Samsung Galaxy A25 5G รุ่นนี้อัปเดตราคาล่าสุดวันนี้วันที่ 14 พฤศจิกายน ปี 2024 นะครับ มีราคาจากหลายร้านมาให้เราได้เลือกมาให้เราได้เปรียบเทียบกันนะครับร้านไหนราคาถูกมีส่วนลดเยอะสั่งซื้อที่ร้านนั้นได้เลย เริ่มต้นดูกันที่ราคาจากทางด้านแอป Lazada กันก่อนนะครับสำหรับร้านแรกที่ผมเลือกมาให้ดูก็จะเป็นร้านนี้ขายโดยทาง Samsung Official โดยตรงนะครับสำหรับ Samsung Galaxy A25 5G RAM 8 ROM 256 GB รุ่นนี้กล้อง 50 ล้านจอใหญ่ 6.5 นิ้ว ตัวเครื่องรับประกันศูนย์ Samsung 1 ปี ในเรื่องของราคาขายอยู่ที่ 1999 บาทนะครับ แต่ว่าก็จะมีคูปองส่วนลดแจกเพิ่มให้ ท่านกดเข้าไปที่ลิงก์คูปองอยู่ด้านล่างนะครับ สามารถเก็บมาใช้ลดราคาเพิ่มเติมได้ วิธีการจ่ายเงินมีหลายแบบเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเก็บเงินปลายทาง การจ่ายผ่านบัตรเครดิต การโอนผ่านทางธนาคารนะครับ หรือว่าถ้าเราอยากจะผ่อนก็เลือกผ่อนได้นะครับ ผ่อนสูงสุด 10 เดือน ผ่อนเพียงเดือนละ 1,099 บาทต่อเดือนเท่านั้น สะดวกแบบไหนสามารถเลือกได้ในขั้นตอนของการจ่ายเงินนะครับสำหรับสีมี 2 สีสินค้าเป็นของแท้ 100% เปลี่ยนคืนได้ภายใน 30 วัน มีประกันจากศูนย์ Samsung ให้ 1 ปีนะครับ นี่ก็จะเป็นราคาสำหรับร้านแรกขายโดยทาง Samsung Official 1999 บาท ดูต่อกันที่ร้านที่ 2 นะครับสำหรับร้านนี้ Samsung Galaxy A25 5G เป็นรุ่น RAM 8 ROM 256 GB นะครับ ตัวเครื่องเป็นเครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ Samsung จากราคาปกติ 11,999 ลดราคาเหลือเพียง 9,450 บาทเท่านั้น มีให้เลือก 2 สีนะครับ สินค้าเป็นของแท้ 100%เปลี่ยนคืนได้ภายใน 7 วัน มีประกันจากศูนย์ Samsung ให้ 1 ปี ปิดท้ายกันที่ร้านสุดท้ายสำหรับแอป Lazada นะครับ Samsung Galaxy A25 5G RAM 8 ROM 256 GB เครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ Samsung นะครับ ขายโดยทาง Lazada โดยตรง จากราคาปกติ 11,999 ลดราคาเหลือ 9,799 บาทเท่านั้น มีให้เลือก 2 สีนะครับ วิธีการจ่ายเงินเลือกได้หลายแบบเหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นการเก็บเงินปลายทางนะครับ การจ่ายผ่านบัตรเครดิต การจ่ายผ่านทางธนาคารหรือว่าการผ่อนชำระนะครับ ก็เลือกได้ทั้งหมดในขั้นตอนของการจ่ายเงิน สินค้าเป็นของแท้ 100%เปลี่ยนคืนได้ภายใน 7 วัน มีประกันจากศูนย์ Samsung ให้ 1 ปีนะครับ นี่ก็จะเป็นราคาล่าสุดสำหรับการซื้อ Samsung Galaxy A25 5G จากทางด้านแอป Lazada นะครับนำมาให้เลือกกัน 3 ร้านชอบร้านไหนลองกดเข้าไปดูรายละเอียดของราคาเข้าไปดูส่วนลดก่อนได้นะครับ ถ้าเราชอบเราสนใจค่อยทำการสั่งซื้อ ดูราคากันต่อที่ทางด้านแอป Shopee กันบ้างนะครับสำหรับร้านแรกที่เลือกมาให้ดูก็จะเป็นร้านนี้ ขายโดยทาง Samsung Official นะครับสำหรับ Galaxy A25 5G RAM 8 ROM 256 GB รุ่นนี้กล้อง 50 ล้านหน้าจอ 6.5 นิ้ว ตัวเครื่องเป็นเครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ Samsung จากราคาปกติ 11,999 ลดราคาเหลือ 9,999 บาทเท่านั้น วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้อยากจะผ่อนผ่อนได้สูงสุด 24 เดือนนะครับผ่อนเพียงเดือนละ 475 บาทต่อเดือนเท่านั้น จัดส่งให้ฟรีสำหรับสีมี 2 สี สินค้าเป็นของแท้ 100%เปลี่ยนคืนได้ภายใน 15 วัน มีประกันจากศูนย์ Samsung ให้ 1 ปี ดูต่อกันที่ร้านที่ 2 นะครับสำหรับร้านนี้ Samsung Galaxy A25 5G RAM 8 ROM 256 GB ร้านนี้เป็นเครื่องเคลียร์สต็อกนะครับในเรื่องของราคาก็ขายอยู่ที่ 1,380 บาท วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้อยากจะผ่อนได้นะครับ สินค้าเป็นของแท้ 100% เปลี่ยนคืนได้ภายใน 15 วัน มีประกันจากศูนย์ซัมซุงให้ 1 ปี ปิดท้ายกันที่ร้านสุดท้ายสำหรับแอป Shopee นะครับ Samsung Galaxy A25 5G RAM 8 ROM 256 GB ขายโดยทาง Shopee Super T-Phone 1234 ตัวเครื่องเป็นเครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ซัมซุงจากราคาปกติ 11,999 ลดราคาเหลือ 9,532 บาทเท่านั้น มีให้เลือก 2 สีนะครับ วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้อยากจะผ่อนได้นะครับ หรือว่าจะจ่ายผ่านบัตรเครดิตก็ทำได้ทั้งหมด สินค้าเป็นของแท้ 100% เปลี่ยนคืนได้ภายใน 15 วัน มีประกันจากศูนย์ซัมซุงให้ 1 ปีนะครับ นี่ก็จะเป็นราคาล่าสุดสำหรับการซื้อ Samsung Galaxy A25 5G จากทางด้านแอป Shopee นะครับ ชอบร้านไหนก็ลองกดเข้าไปดูส่วนลดเข้าไปดูรายละเอียดก่อนได้นะครับ ลิงก์ของ Shopee อยู่ที่ด้านล่างของคลิป ต่อไปเดี๋ยวเราจะไปดูการซื้อเครื่องพร้อมโปรเน็ตกันบ้างนะครับ จากทั้ง 3 ค่ายมือถือสำหรับการซื้อ Samsung Galaxy A25 5G นะครับ เดี๋ยวลองมาดูกันว่าเดือนใหม่เดือนพฤศจิกายน ค่ายมือถือค่ายไหนที่ลดราคาให้น่าสนใจที่สุดสำหรับการซื้อมือถือรุ่นนี้ เริ่มต้นดูกันที่ค่ายแรกนะครับที่น่าสนใจก็จะเป็นของค่าย ais นะครับ Samsung Galaxy A25 5G RAM 8 ROM 256 GB สำหรับลูกค้าที่เปิดเบอร์ใหม่นะครับซื้อได้ที่ราคา 4,899 บาท ย้ายค่ายมีส่วนลดเพิ่มให้ 1,000 นะครับก็จะสามารถซื้อได้ที่ราคา 3,899 บาทประมาณนี้ รวมถึงถ้าเรามี AIS Point ก็ลดราคาเพิ่มได้เช่นเดียวกันนะครับราคาอาจจะเหลืออยู่ที่ประมาณ 3,000 ถึง 3,500 บาทนะครับแนะนำลองไปสอบถามส่วนลดก่อนที่จะซื้อได้ มีให้เลือก 2 สีนะครับวิธีการสั่งซื้อก็สามารถเข้าไปสั่งซื้อผ่านทางเว็บไซต์ของ AIS ได้เลยนะครับถ้าอยากจะไปด้วยตัวเองก็ไปได้ที่ศูนย์ AIS Shop ทุกสาขา ส่วนอีกค่ายหนึ่งที่มีขายนะครับก็จะเป็นของค่าย True dtac นะครับสำหรับ Samsung Galaxy A25 5G ซื้อได้ที่ราคาเริ่มต้น 5,899 บาท มีให้เลือก 2 สีนะครับสั่งออนไลน์ก็ใส่โค้ดนะครับได้รับส่วนลดเพิ่มอีก 1,000 บาท โปรโมชั่นเน็ตรายเดือนก็จะมีให้เลือกหลายแบบ เริ่มกันที่แบบแรกนะครับก็จะเป็นโปรสำหรับลูกค้าปัจจุบันของ True นะครับซื้อเครื่องได้ราคา 5,899 บาท เมื่อมีหรือว่าสมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ 1199 โดยที่ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า โปร 899 ราคา 6,999 ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า โปร 699 ราคา 7,699 ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า ลูกค้าใหม่ซื้อได้ที่ราคา 5,899 นะครับเมื่อเปิดเบอร์ใหม่แล้วก็สมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ 1199 นะครับมีค่าเน็ตล่วงหน้าด้วย 1,284 บาท โปร 899 ราคา 6,999 ค่าเน็ตล่วงหน้า 963 บาท แล้วก็โปร 699 ราคา 7,699 ค่าเน็ตล่วงหน้า 749 บาท ทุกโปรมีสัญญาในการใช้งาน 12 เดือน เปลี่ยนจากเติมเงินเป็นรายเดือนนะครับราคา 5,899 บาท แล้วก็ย้ายค่ายออนไลน์ราคา 5,899 บาทเหมือนกัน เมื่อย้ายค่ายออนไลน์มาใช้ True แล้วก็สมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ 1199 นะครับมีค่าเน็ตล่วงหน้าด้วย 1,284 บาท โปร 899 ราคา 6,999 ค่าเน็ตล่วงหน้า 963 บาท โปร 699 ซื้อได้ที่ราคา 7,699 ค่าเน็ตล่วงหน้า 749 บาท โปรมีสัญญาในการใช้งาน 12 เดือนนะครับ ส่วนราคาเครื่องเปล่าขายอยู่ที่ 9,999 บาท ท่านใดที่สนใจอยากจะซื้ออยากจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ ก็สามารถไปหาซื้อไปสอบถามกันได้ที่ศูนย์ True dtac ทุกสาขานะครับ โอเคนะครับ นี่เป็นการสรุปราคาสรุปโปรโมชั่นทั้งหมดสำหรับการซื้อ Samsung Galaxy A25 5G นะครับ เป็นราคาใหม่เดือนพฤศจิกายน ท่านชอบแบบไหนก็สามารถเลือกซื้อกันได้เลย อยากจะซื้อเป็นเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรลดราคาพิเศษจาก Lazada แล้วก็ Shopee นะครับ กดสั่งซื้อกันได้ลิงก์อยู่ที่ด้านล่างของคลิป แต่ว่าถ้าอยากจะซื้อพร้อมโปรเน็ตสามารถไปซื้อได้ตามศูนย์มือถือนะครับ รายละเอียดของราคาแล้วก็โปรโมชั่นเป็นอย่างที่ผมได้สรุปมาให้ทั้งหมด ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปนี้ ถ้าท่านชอบหรือว่าเห็นว่าคลิปจากช่องของเรามีประโยชน์ต่อท่าน ผมก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปโปรโมชั่นดีๆแบบนี้มาให้กับทุกท่านได้รับชมต่อไปในทุกเดือนสำหรับคลิปนี้ลาทุกท่านไปก่อนเจอกันใหม่ที่คลิปหน้า สวัสดีครับ